น้องแม็คโตขึ้นอย่างมากเลยล่ะค่ะ หลายคนต้องรู้จักกันดีนะคะสำหรับนักแสดงรุ่นเล็ก อย่างน้องแม็คณัฐพัฒน์ค่ะ เคยมีผลงานดังมาจนกลายเป็นกระแสและเป็นขวัญใจของใครหลายคน ซึ่งในเรื่องของครอบครัวแม้จะแยกทางกันไปนะคะ เจ้าตัวก็ต้องอยู่กับคุณแม่แหละค่ะ กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเต็มตัว เลี้ยงดูเจ้าตัวกับพี่สาวอย่างน้องไม้ด้วยตัวคนเดียวค่ะ แต่ถึงขั้นนั้นนะคะเจ้าตัวก็เข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วค่ะพร้อมช่วยเหลือตัวเอง และมีความรับผิดชอบมากๆ ไม่เคยแทบคุณแม่จะต้องหนักใจเลยสักครั้งหนึ่ง แถมยังช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่อีกด้วย หากจะย้อนกลับไปนะคะต้องบอกว่าสำหรับหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยเคยมีผลงานให้ติดตามกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานละครค่ะ งานโฆษณาก็มีมาแล้ว กับล่าสุดนี้นะคะ เจ้าตัวเองบอกว่ามีความตั้งใจและค่ะที่จะเก็บทุนซื้อบ้านให้ครอบครัวได้อยู่อย่างสบาย เนื่องจากตอนนี้ครอบครัวอาศัยอยู่ในคอนโด แม้จะทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วย แต่ผลการเรียนเจ้าตัวก็ออกมาน่าพึงพอใจนะคะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณแม่ไม่น้อยเลยละค่ะทั้งนั้นคุณแม่ยังเล่าต่อด้วยว่าโชคดีมากที่มีบุตรที่น่ารักและกตัญญูแบบนี้ มีครอบครัวที่น่ารักที่คอยเคียงข้างมาตลอดทำให้เจ้าตัวสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ และก็ขอบคุณในทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับล่าสุดหนุ่มน้อยของเราโตขึ้นและหน้าตาเองนั้นดีขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ